สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Turbo Torque วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับข่าวใหญ่ที่กำลังเขย่าวงการทหารไทยและทั่วทั้งเอเชีย เพราะฝรั่งเศสได้ทำการมอบเครื่องบินรบล้ำยุค MiG 41 จำนวน 10 ลำให้แก่ประเทศไทยเพื่อเป็นการเสริมกำลังทางอากาศ และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความประหลาดใจและเรียกเสียงฮือฮาไปทั่วโลก MiG 41 ถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบิน Generation 5.5 หรือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ยุค Generation 6 ด้วยซ้ำเพราะมันถูกออกแบบให้มีความเหนือชั้นทั้งในเรื่องของความเร็ว ความคล่องตัวการพรางตัวจากเรดาร์และยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมไปถึงระบบเลเซอร์พลังงานสูงที่กำลังเป็นอนาคตขององค์การรบทางอากาศ หากมองจากภายนอก MiG 41 ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและดุดัน โครงสร้างใช้วัสดุผสมคอมโพสิตที่ทั้งเบาและแข็งแรง ปีกแบบคมรีดลมช่วยเพิ่มสมรรถนะในการทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างเสถียร ลำตัวมีการเคลือบสารพิเศษที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากขึ้น อีกทั้งส่วนหัวและห้องนักบินยังถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมค 4 ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เหนือกว่าเครื่องบินรบส่วนใหญ่ในโลกตอนนี้ ด้านการออกแบบห้องนักบินแม้จะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกมากนัก แต่จากข้อมูลที่ได้รับห้องนักบินของ MiG 41 ได้ถูกติดตั้งด้วยเทคโนโลยี Glass Cockpit แบบเต็มรูปแบบแผงควบคุมเป็นจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามสถานการณ์ นักบินจะได้รับข้อมูลทั้งหมดผ่านระบบ Head Up Display และยังมีการใช้หมวกนักบินอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับระบบอาวุธและการควบคุมทิศทางทำให้นักบินสามารถสั่งการได้เพียงใช้สายตาและการเคลื่อนไหวศีรษะ เก้าอี้นักบินถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อรองรับการบินที่ต้องใช้แรง G สูงๆ และยังติดตั้งระบบป้องกันการสั่นสะเทือนและแรงกระแทกในกรณีฉุกเฉินทำให้นักบินสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันมากที่สุด สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า MiG 41 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่เน้นพลังการโจมตีเท่านั้น แต่ยังเน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพของผู้ควบคุมอย่างแท้จริง ด้านสมรรถนะการรบ MiG 41 นับว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถครอบคลุมการรบได้ทุกรูปแบบ มันมีเรดาร์ตรวจจับระยะไกลแบบ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย ระบบ AI ภายในยังช่วยในการคำนวณเส้นทางการโจมตีและการป้องกัน ทำให้นักบินมีเวลาตัดสินใจมากขึ้นในสนามรบ MiG-41 ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการต่อสู้ในยุคสงครามเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare โดยสามารถเชื่อมต่อกับโดรนรบเรือรบและระบบเรดาร์ภาคพื้นได้อย่างไร้รอยต่อ ทำให้ไทยสามารถบูรณาการกองกำลังทางอากาศเข้ากับกำลังทางบกและทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ความสามารถในการโจมตีด้วยอาวุธยังถือว่าน่ากลัวมาก MiG-41 สามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่มีระยะยิงไกลนับพันกิโลเมตร รวมไปถึงขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลสงครามได้ในทันที หากประเทศไทยมีศักยภาพในด้านนี้จริง จะทำให้กองทัพไทยก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่หลายประเทศต้องหันมาจับตามอง การที่ฝรั่งเศสมอบ MiG-41 จำนวน 10 ลำให้แก่ไทยนั้นไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การเสริมกำลังรบทางอากาศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทางการทูตและการทหาร การได้รับเครื่องบินรบล้ำสมัยเช่นนี้เท่ากับว่าไทยได้กลายเป็นพันธมิตรที่ฝรั่งเศสให้ความไว้วางใจอย่างสูง และยังช่วยสร้างดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การส่งมอบ MiG-41 ครั้งนี้ยังทำให้กองทัพไทยสามารถยกระดับความพร้อมรบได้ทันสมัยยิ่งขึ้น ปัจจุบันเครื่องบินรบหลักของไทยอย่าง JAS 39 Gripen และ F-16 ก็ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่การได้ MiG-41 เข้ามาเสริมทัพจะทำให้ไทยมีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้น เพราะมันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในระยะประชิดและระยะไกล รวมถึงทำภารกิจสอดแนมและป้องกันอากาศยานของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจคือการเข้าประจำการของ MiG-41 จะสร้างแรงกดดันให้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต้องพิจารณาปรับยุทโธปกรณ์ของตัวเอง เพื่อรักษาสมดุลทางการทหารนี่อาจทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นการสร้างดุลอำนาจที่จะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย สรุปแล้ว MiG-41 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่ถูกยกให้เป็นตำนานแห่งอนาคตเท่านั้น แต่การที่ฝรั่งเศสเลือกส่งมอบเครื่องบินรุ่นนี้ให้ไทย ยังแสดงถึงการยอมรับในศักยภาพและความน่าเชื่อถือของไทยในระดับนานาชาติ นี่คือก้าวสำคัญที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยไปตลอดกาล และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ MiG-41 ที่ถูกส่งมอบจากฝรั่งเศสให้ไทย 10 ลำ มันไม่ใช่เพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหาร แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่สำคัญ และยังทำให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีสมรรถนะสูงสุดในภูมิภาค ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Turbo Torque ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารเครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลก ขอบคุณครับ